อร่อยไหม มาแต่ว่าอร่อยจังเลย น้องคุณอร่อยจังเลยครับเริ่มมาแล้ว ว้าว
อย่าอย่าแย่งกันนะ
อย่าแย่งกันนะ <laughs> ค่อยๆกินนะ
ไม่ได้กินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบ่งให้คนอื่นด้วยนะ บอกเร็วบอกน้องปลาครับ น้องคุณมายืนดูหนูน้อยหมวกแดงอยู่ <laughs> แบไปไหนล่ะหนูน้อยหมวกแดง เจ้าหมีแบไปไหนล่ะหนูน้อยหมวกแดง ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ ไม่ไปเที่ยวบ้านหมีแบเหรอวันนี้ <laughs> น้องคุณชอบดูมาช่า and the Bear นะครับ ดีครับน้องๆ วันนี้น้องคุณมาเที่ยวที่ เวเนโต้สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ น้องคุณมาให้อาหารปลาอะไรครับวันนี้
ให้อาหารปลาครับ
ให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ <laughs> ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาซื้อบัตรเข้ากันก่อนนะครับ คึกคักมากเลยนะครับนี่ ระหว่างรอป๊าป๊า ซื้อบัตรคึกคักอย่างเลยนะเราเนี่ย เดี๋ยวน้องคุณมาแวะถ่ายรูปก่อนนะครับ น้องคุณ สวยงามมากเลยนะครับ ซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ ส่วน ค่าบัตร ผู้ใหญ่สองแล้วก็เด็กหนึ่งนะครับ รวมกับถ่ายรูปสี่มิติด้วยสี่ร้อยบาทนะครับ คุณคึกคักมากเลยนะครับน้องๆ ด้านในก็จะมีร้านค้ามากมายเลยนะครับ สถานีต่อไปพิพิธภัณฑ์ถ่ายภาพสี่มิติสวนผึ้งนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านในกันเลยนะ ยินดีต้อนรับสู่อำเภอสวนผึ้ง ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในพิพิธภัณฑ์ถ่ายภาพสี่มิติกันแล้วนะครับ ว้าว สวยจังเลย เราถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนไหม ว้าว สวยงามตะการตามากเลยนะครับ ถ่ายรูปสี่มิติ โอ้ พี่คุณอยู่ในต้นไม้ พี่คุณอยู่ในบ้านต้นไม้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับหน้าผานะครับ โป่งยุบ เป็นเหมือนหน้าผานะครับเนี่ย พี่คุณไปขี่จักรยานสีแดงไหมนุ๊ก เอาขึ้นไปขับจักรยานสีแดงเลยครับ ใส่แว่นด้วย เท่ smart ไปเลยนะ แล้วก็แปลงร่างอยู่บนลามะ เอาลงมาครับ ลงมาก่อน แปลงร่างเสร็จแล้ว <laughs> ลงมาก่อนครับ ตอนนี้น้องคุณก็ไปดูไปอยู่ที่ วัว วัวหน้าจอโทรศัพท์ คุณก็ใส่เว้นแล้วก็ยืนถ่ายรูปกับน้องแกะอยู่นะครับ ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็เทือกเขาหิมาลัยแล้วก็มีทุ่งแกะ อ๋อมีมีแกะแล้วก็ทุ่งหญ้าเขียวขจีแล้วก็มีเด็กชายแทนคุณ <laughs> ว่ายน้ำอยู่ ตอนนี้น้องคุณก็กำลังล่องแพอยู่นะครับ เดี๋ยวน้องคุณลองล่องแพน้องๆดูสิครับ วิ่ง วิ่งรอบแพนะครับ ต่อไปก็ อยู่ที่เรือนะครับ ตอนนี้ป๊าป๊าก็กำลังถ่ายรูปให้น้องคุณอยู่ขี่เรือ ถึงทะเลแล้วลงมาเลยกัปตัน โอ้กัปตันกัปตันลงไปเล่นที่ทะเลในทะเลเลยนะครับกัปตัน กัปตันลุกขึ้นก่อนครับกัปตัน ก็จะจำลองให้หม่าม้าช่วยน้องคุณจากน้ำตกนะครับก็คือเหมือนกับว่าน้องคุณ ตกลงไปในน้ำตกนะครับแล้วก็ให้หม่าม้าช่วยขึ้นมาแต่ว่าหม่าม้ามัวแต่ถ่ายวิดีโอน้องคุณขึ้นมาเองแล้ว <laughs> อ๋อไม่ใช่น้ำเหรอ น้ำตกเก้าชั้น ขึ้นมาเองแล้วตอนแรก เตรียมกับหม่าม้าไว้ว่า น้องคุณจะตกลงไปน้ำตกแล้วให้หม่าม้าช่วย <laughs> หม่าม้ามัวแต่กดถ่ายวิดีโอขึ้นมาเองแล้วนะครับ <laughs> สุดยอดไปเลย เป็นยังไงบ้างข้างล่างน้ำตก เย็นสบายดีไหม เย็นสบายดีไหม เย็นสบายดีแล้วขึ้นมาเองได้ไหมครับ <laughs> วันนี้น้องคุณจะอยู่ที่น้ำตกตรงนี้นะครับไม่ไปไหนแล้ว <laughs> พี่คุณพี่คุณดูนกกระต่ายน่าสงสารจังเลยพี่คุณพอจะมีวิธีไปช่วยได้ไหม นกกระต่ายติดอยู่ในอุโมงค์ช่วยออกมาสิครับ <laughs> ช่วยออกมาได้ไหม น้องคุณช่วยออกมาได้ไหมครับ มันอ๋อหรือว่ามันไม่ได้อยู่ในหลุมมันอยู่ในบ้านเหรอ น่าจะนะ ครับ ว้าว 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 อันนี้น่าจะเป็น เหมือน มองดูดวงดาว เห็นจักรวาลอันไกลโพ้นเลยนะครับ ดูสิ เห็นดวงดาวชัดเจนมากเลย เปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวทะเลบ้างดีกว่า เฮ้ย ฝนกำลังตกอยู่เลยนั่น ว้าว ปลานิโม ว้าว นี่น่าจะเป็นเหมือนกับปะการังแมงกะพรุนอะไรแบบนั้นไหมน้องคุณ ตอนนี้ก็ถึงทางออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานีต่อไปกันต่อเลยนะครับ โอ้นี่น้องคุณแวะ แวะดูอันนี้ก่อนม้าหมุนก่อน แวะดูม้าหมุนก่อน ขี่ม้าหมุนไหมน้องคุณ ขึ้นไปขี่ม้าหมุนก่อนดีกว่า ชิงช้าม้าหมุน และนี่คืออะไรล่ะเนี่ย โอ้ แบบจำลองสวนสนุกนะครับ นี่ทางด้านบนนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับป่าเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้พี่ๆเขาก็เหมือนพ่นละอองน้ำนะครับ ก็คือต้นไม้จะชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ มองจากภาพก็สดชื่นมากเลยนะครับเนี่ย ออกกันก่อนดีกว่า น้องคุณไปสถานีต่อไปกันดีกว่าครับ มาเร็วครับ ตอนนี้น้องคุณก็มาถึงโซนม้าแคระแล้วนะครับ ว้าว น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยนะ น้องคุณ น้องคุณลองตั้งชื่อให้น้องม้าแคระตอนนั้นชื่ออะไรดีนะ อ๋อ อันเนี้ยแกะ ด้านนู้นม้าแคระ นี่น้องคุณก็มา
ถ้าจะทานแครอทนะครับ ส่วนม้าจะทานหญ้า
มาซื้ออาหารให้
จะป้อนม้าหรือจะป้อนแพะ
ม้าแคระ
อ่าให้เลือกเอา หรือจะป้อนสองอย่างเลย
ป้อนม้า
ป้อนม้า ป้อนม้าป้อนม้าอ่ะงั้นฟังวิธีการป้อนม้าลูกนะ
ป้อนม้าค่ะ ป้อนม้าดีกว่า
จับก้านยื่นไปน้องม้างับไปปล่อยมือน้องม้าทานทั้งหมดนะครับถือตะกร้าห่างระวังน้องม้าแย่งนะ
เดินดีๆครับ ระวังน้องม้าเย่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับ
ไปจับรูปหัวได้นะครับ ม้านะสำหรับม้านะลูก
สำหรับม้านะครับ นี่น้องม้าแคระ เอา เอา
ต้นเดียวต้นเดียว
ระวังม้าเย่งนะ จับ
นี่นี่ พี่คุณจับตรงนี้จับข้างหลัง
จับตรงนี้ครับ ระวังม้าเย่งนะครับ
ว้าว
เอาครับ <laughs> เอาพี่
อยาก
เอาป้าป้าถือก่อนเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้น้องคุณ อร่อยไหมถามดูสิ
ไปเยี่ยมป๊า
<laughs>
มาครับของนี้ไปหมดเลย
ตะมุตะมิ
มา
อร่อยไหม มาตอบว่าอร่อยจังเลยน้องคุณอร่อยจังเลย เอาให้ตัวนี้บ้างตัวนี้น่าเอ็นดู ไปเอ็งกูล่าก่อน บ๊ายบายเดี๋ยวน้องคุณไปดูปลาคาร์ฟก่อนนะครับ สวยจังเลย สถานีต่อไปน้องคุณจะไปให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ น้องคุณนี้นี่ baby นี่คนนี้โปไหมอะ แต่ว่าไม่โปนะเห็นไหม baby มีปีกนั่งดีดกีตาร์อยู่แต่ว่าไม่โปนะ มีผ้าขนหนูปิดอยู่นิดนึง โชคดีจังที่ไม่โป๊ไหนไปดูใกล้ๆดูสิ ไม่โป๊อ๋อถ้าถอดโป๊สิแต่นั้นไม่ได้ถอดไม่โป๊เห็นไหม ดีดกีตาร์ดีดกีตาร์ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านปลาคาร์ฟกันแล้วนะครับ ไปให้อาหารปลาคาร์ฟกัน
ได้ไหม
มาอันอันนี้บ้าน ไป
น้องคุณ น้องคุณดูหงส์สิหงส์เล่นน้ำอยู่เห็นไหม ดูหงส์เล่นน้ำดูสิครับ สวยจังเลย นั่นไงที่ส้มๆนั่นไงปลาคาร์ฟเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกันทางด้านนั้นกันนะครับ ไปครับแต่ก่อนอื่นเราต้องไปซื้อซื้ออาหารให้ปลาคาร์ฟก่อนนะครับไปซื้อให้เยอะๆเลยครับไป ปลาคาร์ฟได้อิ่ม ครับ
ป้าครับ
ได้ใช่นี่ไปไปไปนั่งดูไหมไปนั่งดูไหมเขาเรียกว่าหงส์ไหมอะเนี่ยลูก ตอนนี้น้องคุณมาอยู่ที่ ยิงปืนนะครับ
มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
ไปครับไปให้อาหารปลาครับกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไปไปวิ่งไปที่ป๊าป๊าเดี๋ยวป๊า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 จับมือครับ <laughs> น้องคุณกลัวนะครับ <laughs> กลัวสะพานที่มีน้ำ ไม่เอาอ่ะ มีจักรยานน้ำด้วยนะครับ ว้าว ดูสิน้องคุณน้องปลาคาร์ฟมาทักทายทักทายน้องคุณเต็มไปหมดเลย นี่มันเป็นเบบีปลาคาร์ฟไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวน้องน้องคุณไปซื้ออาหารให้ปลาคาร์ฟก่อนนะครับ
ลืมลืมลืม
สามกล่องหนึ่งร้อยนะครับ ได้มาแล้ว ไปกันเลย ไปให้ตรงไหนดีนะ ไปครับ
ฟ้า
ทางด้านนี้ไง ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ไปน้องคุณไป มาเร็วครับมา
คนเยอะแล้ว
ป๊าป้าไปริมตรงนู้นดีกว่ายังไม่มีคน ตรงนี้คนเยอะแล้ว ไปมาเร็ว
บ้านบ้านของกินบ๊ายบายไม่ไม่ให้กินมันน่าสงสารกับหมา
เอาเรียกมาเร็วน้องคุณ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
เอาปลาครับ
เรามาแล้วปลาคาร์ฟมาแล้ว ปลาคาร์ฟมาแล้ว
ว้าวมาแล้วครับ ว้าว มาหรือยังอ่ะ มาหรือยังโอ้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วครับ
จับดีๆนะครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วครับ
อย่าโยนเยอะให้มันมาก่อนครับ
มาไปอยู่ตรงนี้ดีกว่า ป๊าป๊าจับน้องคุณดีๆนะ ไอ้ทีละนี้ครับเริ่มมาแล้วครับน้องคุณเริ่มมาแล้ว ปลาครับเริ่มมาแล้ว ว้าว มันเยอะมากเลย <laughs> มาแล้วน้องคุณมาแล้ว ค่อยๆให้ครับ น้องคุณลองชวนปลาครับไปอยู่บ้านน้องคุณไหม ไปอยู่ไปอยู่น้ำเค็มไหมน้องปลาครับ บ้านน้องคุณมีน้ำเค็มนะ <laughs>
อย่าเทอย่าเทเดี๋ยวมันหมดครับให้ทีละนิดมันจะได้มาเยอะ
อันนี้น่าจะเป็นเบบีปลาคาร์ฟแน่เลยผมมาเห็นตัว จิ๋วจิ๋ว พี่ๆมาให้อาหารกันเยอะมากเลยดูสิครับ สนุกเพลิดเพลินใจเลยนะน้องคุณ นิ่งเลยเวลาแบบเนี้ยเมื่อกี้ยังร้องงอแงจะเอาของเล่นอยู่เลยนะครับ น้องคุณ น้องคุณครับ ไม่สนใจหมามาเลย <laughs> ตั้งใจมากเลยนะครับ น้องคุณครับ น้องคุณ น้องคุณครับ น้องคุณบอกมันด้วยว่าอย่าแย่งกัน ค่อยๆกินอย่าแย่งกัน น้องๆก็มาให้อาหารปลากันด้วยนะครับ สนุกไหมครับน้องคุณ <laughs> ไหนดูสิมาทำมือมาแบบนี้มันจะมาไหม เอ๊ะไม่มีให้ล่ะไปกินที่น้องคุณนะที่หมามาไม่มี เอาน้องคุณมาแล้ว น้องคุณเดินมาให้ที่หมามาแล้ว ให้ทีละนิดพอนะครับ อืมเอา
อย่าอย่าแย่งกันนะ
อย่าแย่งกันนะ ค่อยๆกินนะ
ไม่ได้กินหรอก
แบ่งให้คนอื่นด้วยนะ บอกเร็วบอกน้องปลาครับ มันแย่งกันใหญ่เลย สนุกไหมครับ วันนี้น้องคุณให้อาหารปลาครับ สนุกไหมครับ สนุกครับ
ครับได้
ใช่ โอ้ โอ้ป๊าป๊าเรามาดูตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้ตัวโต เมื่อกี้เบบีปลาคาร์ฟนี่ตัวโตนะ เรามาดูตัวโตกันบ้างดีกว่าน้องคุณ น้องคุณมาดูตัวโตดีกว่า เมื่อกี้น้องคุณไปให้อาหาร เบบีปลาคาร์ฟอันนี้เป็นหมาม้าปลาคาร์ฟเลยนะครับ เนี่ย ตัวโตมากเลย สวยงามจังเลย นี่ปลาคาร์ฟตัวโตนะครับ เนี่ย
ไปไปไป
อืม
ไปนอกกันไปทางนี้ไป ไปดู อยู่ที่บ้านคุณยาย
น้องก็มายืนดูหนูน้อยหมวกแดงอยู่ <laughs> แบไปไหนล่ะหนูน้อยหมวกแดง เจ้าหมีแบไปไหนล่ะหนูน้อยหมวกแดง ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ ไม่ไปเที่ยวบ้านหมีแบเหรอวันนี้ <laughs> น้องคุณชอบดูมาช่า and the Bear นะครับ
ไปบ้าน
<laughs> นี่หลังจากให้อาหารปลาคาร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องคุณมาแวะเติมพลัง ซื้อไอติมเติมพลัง ตอนนี้น้องคุณได้ไอติมมาแล้วนะครับ ไอศครีมทูโทน แวะเติมพลังก่อน อร่อยไหมครับ แบ่งให้ป๊าป๊ากินไหม โอ้ ป๊าป๊า ป๊าป๊ากินคำเดียวเกือบหมดเลยนะของน้องคุณ นี่มาม่าก็ซื้อมาอีกหนึ่งหนึ่งโคนนะครับ เพราะว่าน้องคุณให้มาม่าชิมเลยนะครับ แวะเติมพลังกันก่อน สำหรับวันนี้ก็สนุกมากมาย สำหรับวันนี้น้องคุณก็เที่ยวเวเนโต้ สวนผึ้งราชบุรีเต็มอิ่มสนุกมากมายเลยนะครับ สำหรับวันนี้น้องคุณขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย